วันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคม 2021 นะครับ วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์พอถวายบูชาขอบคุณในสุดสัปดาห์นี้ สายหน่อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นมีพี่น้องบางคนขอมาร่วมพิธีบูชาขอบคุณเพื่อคำภาวนาเป็นพิเศษในวันนี้ เมื่อวานเราได้ฉลองอัครสาวก หรืออัครธรรมทูตที่เลือกแทนจูดาสอิสคาริออตก็คือแมตตีอัส ซึ่งได้เล่าไปแล้ว เราจึงได้ข้ามการอ่านพระวจนะต่อเนื่องจากกิจการอัครสาวกที่พอลไปถึงเมืองโครินธ์และเริ่มพันธกิจต่างๆ ได้เล่าถึงบรรยากาศของโครินธ์ไปแล้ว พอได้ทำงานอยู่ที่นั่น 18 เดือนหรือปีครึ่งนะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ทำพันธกิจที่นานที่สุด ด้วยความจริงมีสาระที่สำคัญมากๆที่เราได้ข้ามไป ที่เป็นข้อคิดสำหรับพวกเราเพื่อจะได้ผลักดัน เพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจ ให้เราได้คิดถึงชีวิตจริงของเราณวันนี้ที่เราจะต้องเจริญชีวิตอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ที่จะนำเรื่องประวัติศาสตร์ ศาสนาจักรมาเล่าให้ฟัง แบบปกติธรรมดาเป็นความรู้แต่ไม่ใช่เพราะเรื่องนี้จะต้องเข้ามาถึงในชีวิตของเราด้วยในสถานการณ์วันนี้ว่าอะไรเกิดขึ้นและเป็นอย่างไรนะครับ เวลาอันน้อยนิดและเวลาอันสั้นแบบนี้เนี่ยจะทำให้การที่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานก็จะลำบาก แต่พวกเราคงจะ ไม่ว่าพอนะที่อาจจะต้องพูดอะไรอาจจะยืดเยื้อถ้าวันนี้อธิบายได้เพียงเท่านี้ก็จะค่อยๆเก็บสาระสำคัญ มาให้เป็นข้อคิดในวันต่อๆไปด้วยนะครับแต่วันนี้เอาที่ประเด็นสำคัญต้องขอ เท้าความ ที่จะต้องเป็นข้อคิดสำหรับเราจริงๆนั้นก็คือเรื่องของสามีภรรยาคู่นี้ก็คือปริสซิลล่ากับอาควิลา สามีภรรยาคู่นี้นี่อยู่ที่อิตาลี ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงโรม และถูกขับไล่ออกมาเพราะว่าด้วยความที่เป็นยิว และสมัยนั้นช่วงนั้นศาสนาจักรถูกเบียดเบียนมากๆเพราะว่า จักรพรรดิกลาวดิอุสนั้นไม่ชอบคนต่างชาติโดยเฉพาะไม่ชอบชาวยิวเลยไม่ชอบ ฉะนั้นจึงขับไล่ใครก็ตามที่เป็นชาวยิวให้ออกจากกรุงโรมออกจากที่นั่นให้หมด ฉะนั้นสามีภรรยาคู่นี้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคริสตชนอยู่แล้วนะครับก็ขอเท้าความอีกในกรุงโรมสมัยนั้นมีกลุ่มคริสตชนแล้วนะครับแต่เป็นกลุ่มเล็กๆเป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นเพราะอะไรก็เพราะว่าเราจำเรื่องราวได้นะครับว่า เริ่มต้นเมื่อพระเยซูคริสต์นั้นกลับคืนชีพและเสด็จสู่สวรรค์นั้น บรรดาอัครธรรมทูตโดยเฉพาะนำโดย ปีเตอร์หรือเปโตรได้ค่อยๆเดินทางมา จากอันทิโอกจากอะไรก็ไล่มาเรื่อยถึงอเล็กซานเดรียมาถึงกรุงโรมและมีคริสตชนเริ่มแรกเนี่ยจำนวนน้อยนิดแต่ก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าที่นั่น มีชาวยิวแหละพูดง่ายๆว่าชาวยิวจำนวนหนึ่งและไม่ใช่ชาวยิวด้วยที่อยู่ที่นั่นแต่สามีภรรยาคู่นี้ถูกขับไล่ออกไปก็แล้วกัน เขาจึงออกไปที่เมืองโกริน เมื่อไปที่โกรินตอสนั้นก็ไปประกอบอาชีพปกติเนี่ยแหละฉะนั้นอาชีพของเขาก็คือทำเต็นท์ไอ้คำว่าเต็นท์เนี่ยหมายถึงว่าทำมีความมีฝีมือนะครับในเรื่องการทำเครื่องหนังว่างั้นเถอะ เพราะว่าจากทั้งหนังสัตว์จากเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วเราต้องชื่นชมชาวยิวมากนะครับถ้าเป็นชาวยิวโดยเฉพาะจากพวกรับบายเป็นอาจารย์ทางศาสนานี่เขาจะมีอาชีพติดตัว ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าชาวยิวนี่จะเก่งเรื่องของการค้ามาก จะเก่งมากเรื่องการค้า แม้ว่าคุณเป็นเรียกว่าผู้นำศาสนา เป็นรับบายก็คือผู้นำศาสนาของยิวนะครับแต่ก็ต้องสอนลูกหลานให้ประกอบอาชีพในการค้าขาย เหตุนี้แหละพอลเองอยู่ที่เมือง ทาซัสต้นกำเนิด บิดามารดาเป็นชาวฮีบรูหรือเป็นชาวยิว เป็นพ่อค้า และมีอาชีพสำคัญที่ติดตัวก็คือการที่รู้จักผลิตเต็นท์ ผลิตเครื่องหนัง เป็นการค้าขายอันนี้น่า ชื่นชมนะครับ น่าชื่นชมจึงขอให้เป็นบทสอนใจณจุดนี้ก็แล้วกันถ้าเมื่อมีโอกาสได้แทรกเป็นบทสอนใจได้ กล่าวคือ ลักษณะของรับบ่ายเนี่ยแม้เป็นผู้นำศาสนาต้องสอนศาสนา หรือเราต้องชื่นชมพี่น้องโปรเตสแตนต์นะครับนี่ พอชื่นชมจริง เพราะว่าแม้ว่าจะทำงานเป็นศาสนาจารย์แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องมีอาชีพด้วย เขาต้องเจริญชีวิตในภาคปกติมีธุรกิจส่วนตัวหรือมีอาชีพ ประจำวันที่ประกอบอาชีพด้วยฉะนั้นจุดนี้แหละที่พระสันตะปาปาได้เน้นตลอดเวลาถึงศาสนบริกรของพระศาสนาจักรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระสันตะปาปาพระองค์ปัจจุบันนะครับพระสันตะปาปาฟรานซิสนั้น เน้นตลอดเวลาว่าศาสนบริกร ที่เป็นบิชอปที่เป็นบาทหลวง ต้องอย่างรู้และรับรู้ให้ลึกซึ้ง ถ่องแท้ว่าการที่เป็นศาสนบริกรนั้น การที่เป็นบาทหลวงหรือว่าเป็นสังฆานุกรเป็น บิชอปเป็นอะไรนี่ไม่ใช่อาชีพ เราจะมาเกาะใช้เรื่องศาสนาเป็นเครื่องมือทำมาหากินไม่ได้เด็ดขาด อันนี้สำคัญมากนะครับที่ บุคคลที่อุทิศตนนั่นอีกเรื่องหนึ่งเขาก็สมควรจะได้รับการเลี้ยงดูตามความเหมาะสมอันนี้เป็นสิ่งที่ในประวัติศาสตร์ก็ได้บอกมาแล้วฉะนั้นเราไตร่ตรองกันเองก็แล้วกันว่า สภาพจริงในชีวิตของเราของสภาพของศาสนาจักรสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรฉะนั้นทั้งปริสซิลลาและก็อากิลานั้น เขาก็จะ ประกอบอาชีพและเขาเป็นยิวเขาจึงออกไปเขามีอาชีพติดตัวพอล อยู่ที่ทาซัสก็มีอาชีพติดตัวแม้เปลี่ยนสภาพชีวิตแล้วเป็นนักเทศนักสอน เขาก็ต้องยังทำมาหากินในแต่ละวัน เลี้ยงหาเลี้ยงชีพในตอนกลางวันและตอนเย็นก็ไป เทศสอนไปประกาศหรือโอกาสเหมาะเมื่อไหร่ก็จะเทศก็จะสอนตอนนั้น ทีนี้ประเด็นก็คือ พอล ได้พบกับปริซิลลาและก็อาควิลาอย่างไรเราต้องคิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่เป็นความรู้ทั่วไปนะครับว่า ในศาลาธรรมหรือว่าไซนากอกของชาวยิวนั้นเวลาคนที่เข้าไปสวดทุกวันเสาร์เนี่ย ที่นั่นเขาจะแบ่งนะครับเริ่มต้นนี้เขาจะแบ่งว่าชายอยู่ฝั่งหนึ่งหญิงอยู่ฝั่งหนึ่งเท่านี้ยังไม่พอ เขาก็ยังแบ่งอาชีพอีกคุณทำอาชีพอะไรก็ต้องนั่งเป็นกลุ่มนั้นห้ามสเปะสปะเด็ดขาด ฉะนั้น คนที่เป็นช่างปั้นหม้อคุณก็ไปอยู่กลุ่มช่างปั้นหม้อ คุณที่มีอาชีพขายอาหารคุณก็ต้องอยู่ในกลุ่มนั้น คุณมีอาชีพอะไรก็ต้องอยู่ตรงนั้น ฉะนั้นพอล แล้วก็ปริซิลล่าแล้วก็อากิลาที่เจอกันก็คงจะนั่งในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ ฉะนั้นเขาจึงอาจจะ คุยกันไปคุยกันมาตอนนั้นเขายังถือธรรมเนียมยิวอยู่นะครับก็คือยูไดธรรมเนียมของยูดาอิซึมหรือศาสนายิวก็คือต้องไปสวดภาวนาไปฟังพระคัมภีร์พระธรรมเก่านะครับแล้วไปฟังเทศ ยังไม่ได้เป็นคริสตศาสนาอย่างแยกอย่างชัดเจนที่ออกมาสร้างวัดของคริสตศาสนาหรืออะไรที่จะเป็นว่าเป็นอาสนวิหารของชาวคริสต์โดยเฉพาะยังไม่มีนะครับ ก็เลยต้องไปใช้เรียกว่าศาลาธรรม ที่นั่น และในที่ไปที่นั่นเนี่ยทั้งพอลเองทั้งปริซิลล่าแล้วก็ อากิลาก็คงจะคุยว่าเราศรัทธา ใน ผู้นำผู้ใหม่ ศาสดาผู้ใหม่ก็คือชื่อเยซูคริสต์ที่เราเชื่อว่า เป็นบุตรพระเจ้าเป็นเมสสิยาที่ตายไถ่บาปมนุษย์และได้ กลับคืนชีพ และนี่พระเจ้ายังประทับอยู่กับเราโดยพระคุณของพระจิตก็เลยตั้งแต่จุดนั้นทำให้สองคนนั้นสามคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทและเป็นผู้ร่วมงานที่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้ต้องขอเท้าความเฉยๆเมื่อเป็นดังนี้เขาก็เริ่มงานด้วยกันนี่เป็นพระจิตนำทางตลอดเวลา ทีนี้ข้อสังเกตเพียงเล็กน้อยมากนะครับแต่ว่าอยากให้เป็นความรู้ทั่วไปก็คือ ปกติเราน่าจะกล่าวถึงอาควิลาก่อนอาควิลาและปริสซิลลา แต่ว่าเราในพระคัมภีร์มักจะกล่าวชื่อของปริสซิลลาก่อนชื่อภรรยาก่อนปริสซิลลาแล้วก็อาควิลาเพราะอะไรครับอาจจะมีเหตุผลนะครับ เหตุผลก็คือหนึ่งเพราะปริสซิลลานั้น มีสัญชาติยิวแต่ไม่ใช่เชื้อชาตินะครับเขาเป็นต่างชาติมาก่อน และก็ เขาเองก็ได้มาถือธรรมเนียมยิวทีหลัง ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเมื่อถูกเรียกว่าการเบียดเบียนคนที่เกลียดพวกยิว เขาก็เห็นชื่อปริสซิลลาปริสซิลลานี่เป็นสตรีที่เป็นผู้นำที่ไม่ใช่อาควิลาถ้าเอาอาควิลาปุ๊บเนี่ยยิวแท้ๆเนี่ยจะอันตรายมากฉะนั้นจึงมักจะกล่าวชื่อผู้หญิงก่อน และอย่างหนึ่งตามความเป็นจริงเท่าที่เราฟังนะครับที่ลูกาบันทึกเอาไว้เนี่ยปริสซิลลานี่คล้ายๆกับว่ามีความรู้มากกว่า มีความศรัทธามีความขยันขันแข็งมีความแตกฉานมากกว่าในเรื่องราวของพระวจนะของพระเจ้า นี่แหละครับ บทบาทของสตรีเราเห็นในพระวรสารตลอดมานะครับเมรี่มักดาเลนบรรดาสตรีใจศรัทธาทั้งหลาย ที่เราลืมบทบาทของบุคคลเหล่านี้ไปมาก แต่ที่ดีใจก็คือพระสันตะปาปาฟรานซิสนั้นเน้นบทบาทของสตรีอย่างสูงส่ง ในที่เรียกว่าโรมันคูเรียหรือในศาสนาจักรในวันนี้นะครับมักจะแต่งตั้ง บรรดาสุภาพสตรีทั้งหลายทั้งปวงให้มาเป็นผู้นำ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้อง ยินดีแล้วก็ดีใจที่เราไม่ได้แบ่ง เรื่องเพศบทบาทของสตรีนั้นสำคัญยิ่งยวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสันตะปาเพิ่งจะออก เรียกว่า พระสมณะอัตนัตหรือสมณะดำริหนึ่งฉบับที่สำคัญมากเพิ่งออกมาเมื่อวันที่10พฤษภาคมพอได้ส่งออกไปให้อ่านแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องบทบาทของครูคำสอน ชื่อเอกสารนี้เป็นชื่อเก่าแก่นะครับชื่อเอกสารว่า Antiquum Ministerium ถ้าแปลเป็นไทยก็คือศาสนบริกรอันเก่าแก่โบราณกล่าวคือก็คือครูคำสอนนี่เองก็คือบทบาทคฤหัสถ์นั่นเอง ฉะนั้นวันนี้แหละ แบบอย่างสามีภรรยาที่ชื่อ ปริสซิลลากับอากิลานี่แหละน่าจะเป็นแบบอย่างของครอบครัวคริสตชน เราต้องยึดให้มั่นแล้วก็ติดตามชีวิตของสองคนนี้อย่างมากทีเดียว พอลได้ เจอปัญหามากมายที่โกรินธ์นะครับอันนี้พอเราแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ ว่า ในพระศาสนาจักรนั้นเราจะเห็นว่าเวลาพอไปเริ่มที่ใดไม่ได้ราบรื่น แต่ขณะเดียวกันเขาท้อใจไหมเขาก็ท้อใจนะเพราะเกิดจากความอิจฉา จากพวกยิวด้วยกัน กล่าวหาพอลสารพัดนึกพอลนี่ท้อใจถอดใจแต่ในบทนี้ที่โกรินธ์พอลได้รับนิมิต ว่าเหนื่อยไหม ว่าเพลียไหมท้อใจไหม แต่พระเจ้านิมิตว่าอย่าท้อใจอย่าถอดใจอย่าหมดกำลังใจเพราะเราอยู่กับเจ้า เราเป็นกำลังให้เจ้าฉะนั้น พูดต่อไป ประกาศต่อไปอย่างเงียบเรามานึกถึงสังคมเราปัจจุบันเรากล้าเปิดเผยตัวเองไหมที่เราเป็นคริสตชนเรากล้าที่จะไปแสดงธรรมแสดงความเห็นแสดงความรู้ว่าพระเยซูคริสต์คือผู้ใด ฉะนั้นนี่แหละเป็นโอกาสมากที่เราต้องรื้อฟื้นชีวิตคริสตชนณวันนี้เราต้องภาคภูมิใจที่เราแขวนไม้กางเขนนี้หรือ ที่เราได้ทำการสวดภาวนาไปวัดวันอาทิตย์ไม่ใช่เป็นเรื่องอายเราไปแบบเปิดเผยเราพบ ผู้คนเรายินดีอธิบายเราอาจจะเชิญชวนผู้ที่ถือศาสนาอื่นไปเรากล้าพูดด้วยความภาคภูมิใจเราไม่ใช่แขวนไม้กางเขนเพียงแค่เครื่องประดับเท่านั้นฉะนั้นเราจึงกล้าเราไปร้านอาหารเราทานข้าวเรากล้าสวดพร้อมกันเรากล้าที่จะพูดว่าเราเป็นชาวคริสต์เราผ่านวัดคริสต์เราอาจจะกล้าทำเครื่องหมายกางเขนเราอาจจะกล้ายกมือไหว้พระ แม้ว่าอาจจะอยู่ไกลแบบพี่น้องที่เป็นศาสนาอื่นโดยเฉพาะชาวพุทธนะครับพ่อชื่นชมมากเวลาเขาผ่านวัดทางพุทธศาสนาเขาจะยกมือไหว้แล้วก็เอามือมารูปหัวแบบขอพรแบบเบื้องบนเราชาวคริสต์ก็ต้อง ไม่เหน็ดเหนื่อยที่จะประกาศว่าเราก็คือคริสตชนแบบเดียวกันกับพอลในวันนี้นะครับได้รับนิมิตจากพระเจ้านั้นอย่าท้อใจเด็ดขาด ฉะนั้นพอลนี่ถูกกล่าวหาเยอะนะครับ ถูกกล่าวหามากมายเพราะว่าเขาอยู่ที่โกรินธ์นั้นเป็นเมืองเต็มไปด้วยอบายมุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนเขาศรัทธาในเทพเจ้าวีนัสนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องกามารมณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่อันดับหนึ่งแล้วเรื่องของ เป็นเมืองท่านะครับจึงเรียกว่ามีอบายมุข มากมายดกดื่นแต่ว่าพอลเขาก็ต้องอยู่ที่นั่นนานแล้วก็เทศสอนอย่างตรงมากในหลายหลายเรื่องแม้เผชิญกับปัญหานะครับถูกชาวยิวจับไปขึ้นที่ศาล นะครับก็ตอนนั้นมีเจ้าเมืองคนใหม่ขึ้นมาชื่อกาลิโอ หรือว่ากายุสนั่นแหละกาลิโอนั้นเป็นผู้ว่าราชการที่แคว้นอาคายาที่โกรินนั้นอยู่ภายใต้ก็พี่น้องชาวยิวจับมาประนามว่านี่มาสร้างความวุ่นวายอะไรแต่กาลิโอนี่เนี่ยพอเขารอดพ้นมาเพราะพระจิตนำทางตลอดเวลา พระจิตได้นำทางก็คือกาลิโอบอกว่า พอ นี่ถ้ามันเป็นเรื่องของบ้านเมืองก็จะเรื่องของบ้านเมืองแต่นี่คุณขัดแย้งกันเป็นเรื่องความคิดทางศาสนาก็อย่าเอา มาเกี่ยวพันกันเลยฉะนั้นเขาไม่ตัดสินนะครับกาลิโอนี่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนมีอำนาจเต็ม ขึ้นศาลก็จริงเขาเรียกว่าเบต้าตรงนั้นเขาเรียกว่ายังมีเสาหินที่พอลขึ้นศาลที่นั่นอยู่เลยถ้าใครไปโกรินตอสนะวันนี้นะครับ แต่พอก็พระจิตนำทางเขาก็เอางั้นจับไปเคี่ยนนิดหน่อยเรานึกถึงสมัยพระเยซูเหมือนกันนะครับ พอคือผู้ว่าราชการเขาไม่ได้ตัดสินพอเลยบอกว่าคุณอย่าเอาเรื่องศาสนาความเชื่อของคุณ กับเรื่องของบ้านของเมือง มาปนเปกัน ด้วยเหตุนี้แหละจึงเหตุการณ์เช่นนี้มากมายทีเดียวและก็พอก็จะต้องเริ่มเดินทางไปที่ต่างๆอีกมากมายทีเดียวนะครับพี่น้อง วันนี้ก็อยากจะยังไม่มีเวลาที่จะกล่าวมากมายในวันนี้แต่จะขอติดค้างไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะ มีเรื่องที่ต้องคิดมากมายทีเดียวโดยเฉพาะพอลที่กำลังจะเดินทางเราไปพบผู้ร่วมงานที่ใหม่ พอได้รับในนิมิตนะครับ มาที่โครินธ์นั้นจะมีผู้ร่วมงานมากมายไม่ต้องตกใจนะพอลผู้นี้พอเขามานั่งนับดูไม่เห็นจะมีใครเลยมีปริสซิลา มีอากิลา แล้วก็ยังมีทิโมธี แล้วก็ยังมีใครคนฮะซีลัสมีแค่นี้เองไหนพระเจ้าให้นิมิตบอกจะมีเพื่อนร่วมงานมากมายแต่ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ว่านี่แหละเป็นพื้นที่ที่จะต้องประกาศข่าวดีแล้วในอนาคตจะมีผู้ที่สนับสนุนอีกมากมายทีเดียวอันนี้เป็นคำอธิบายที่เราต้องคิดแบบนี้นะครับเราที่เป็นคริสตชนเราอย่าท้อใจว่าเราเป็นคนกลุ่มน้อยนิดอยู่ที่นี่อยู่ณประเทศนี้เราด้วยความยินดีแล้วก็ประกาศข่าวดีไปนำแต่ความยินดีไปให้คนอื่นแล้วถ้าวันหนึ่งก็มีเสรีภาพในการที่เขาติดตามพระเยซูคริสต์เองเราไม่ต้องไปบังคับใครนะครับเพราะการที่คนหนึ่งจะเป็นอะไรนั้นต้องเป็นพระคุณของพระจิตเท่านั้น จะเชื่ออะไรจะศรัทธาอย่างไรเรามีหน้าที่ก็คือประกาศ และวันนี้พอลเนี่ย ได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งแต่ว่าจะมาเล่ารายละเอียดในภายหลังนะครับ ชายหนุ่มคนนี้ชื่ออพอลโล อาจจะมีคนมาถามว่าแล้วเป็นนักบุญเปล่าเป็นนะครับภายหลังก็เป็นอพอลโลนี่เขามีความรู้พระคัมภีร์เป็นนักพูดนักปาฐกถานักเทศ แต่ว่าเขาไม่รู้เรื่องราวของพระเยซูคริสต์เลย เขารู้แต่เรื่องของจอห์นแบปติสต์ ฉะนั้นปริสซิลล่านี่ปริสซิลล่ามีบทบาทมากก่อนที่จะประกาศข่าวดี ต้องมานั่งคุยกันก่อนว่าคุณรู้เรื่องอะไรคุณมีความรู้อย่างไรฉะนั้นปริสซิลลากับอาควิลาจึงเป็นคน train ใช่แล้วอพอลโล ชื่ออพอลโลนะครับไม่ใช่ยานอวกาศอพอลโลนะอพอลโล คุณเป็นคนเก่งเขามาจากอเล็กซานเดรียนะครับอพอลโลเนี่ยจะมีโอกาสเล่าในรายละเอียดให้ฟังก็แล้วกันเขาเดินทางมาถึงที่เอเฟซัสก็แล้วกันเป็นผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์มากเป็นนักพูดนักปาฐกถาคนพูดแล้วเรียกว่าติด เรียกว่ามี FC เยอะฝีปากดีมาก แต่ปริสซิลล่ากับอาควิลาก็ต้องเช็คแหละ ว่าคุณมานั่งคุยกันก่อนในระหว่างพวกเราว่าเวลาไปสอนด้วยเหตุนี้ศาสนาจักรนี้จึงแม่นยำในเรื่องหลักความเชื่อเรามีการ สภาสังคายนามีการตกลงอะไรคือข้อความเชื่อไม่ใช่ต่างคนต่างไปประกาศตามความรู้สึกของตัวเองที่อยากจะไปพูดอะไรก็พูดได้ไม่จริงนะครับเรื่องนี้จะต้องมาคุยกันมาตกลงกันแล้วเหตุนี้แหละครับ คนที่เป็นผู้นำจริงๆในบทบาทฆราวาสนะ ต้องชื่นชมปริสซิลล่าหญิงเหล็กหญิงแกร่งผู้นี้แล้วเราก็จะมาคุยเรื่องราวต่อไปนะครับเกี่ยวกับพันธกิจโดยเฉพาะการเดินทางจากครั้งที่3ที่จะเกิดขึ้นของพอลและบรรดาผู้ที่ติดตามนะครับวันนี้ก็อยากจะพูดให้ฟังเพียงเท่านี้แต่กับพี่น้องที่มาร่วมบูชาขอบคุณเพียงไม่กี่คนก็จริงนะครับแต่มีความสำคัญมากพอภาวนาสำหรับเจตนารมณ์ต่างๆที่มีคนที่ได้มาขอคำภาวนาในวันนี้ แล้วก็ผู้ที่ขอมิสซาในวันนี้นะครับไม่ประกาศชื่อนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้วันที่15 พฤษภาคมและในเดือนพฤษภาคมนี้ เมื่อวานนี้เราก็ได้ภาวนาขอแม่พระเพื่อสุขภาพเราไปสักการสถานของแม่พระ ที่ประเทศอินเดียนะครับพระมารดาคือพระมารดาแห่งสุขภาพเราภาวนาสำหรับบรรดานักวิทยาศาสตร์ ผู้ที่ทำงานสถานวิจัยการแพทย์เราก็ภาวนาสำหรับทุกคนเราได้ยินการภาวนาในภาษาต่างๆภาษาพื้นเมืองของชาวอินเดียนะครับตอนนี้กำลังเผชิญกับโรคระบาดขนาดหนักคืนนี้เราจะไปสักการะสถานที่เมโจโกเรนั่นเองที่อยู่ที่ประเทศบอสเนียเฮเซโกวีนาแล้วพ่อเองจะได้รับเกียรติในการที่จะนำสวดสายประคำในคืนนี้ เราร่วมกันภาวนานะครับเพื่อสำหรับคนเจ็บคนป่วยไม่ว่าจะป่วยธรรมดาป่วยเพราะโรคภัยต่างๆป่วยจากโควิด ป่วยจากอะไรต่างๆภาวนาสำหรับ บุคคลเหล่านี้และพ่อภาวนาในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ขอพระเยซูคริสต์ในศีลมหาสนิทเป็นกำลังให้พี่น้องที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ความยากลำบากต่างๆในชีวิตต้องการคำตอบในชีวิตขอพระจิตได้นำทางเช่นเดียวกับพอลไม่มีปัญหาใดที่ พระจิตจะไม่เปิดทางเพียงแต่เราต้องรู้จักขอต้องภาวนาและภาวนาให้ถูกด้วยนะครับเพราะวันนี้ในพระวรสารพระเยซูคริสต์เตือนเรา ให้เรามั่นใจว่าพระองค์นั้นอยู่ จะเสด็จสู่สวรรค์สู่พระบิดาเราต้องการอะไรขอให้ขอแต่วิธีขอนั้นเราต้องขอให้ถูกทิศถูกทางเราอาจจะบ่นเราอาจจะท้อถอดใจไม่อยากสวดแล้วเพราะเราขอไม่ได้เพราะเราขอไม่เป็นวันนี้เราจึงต้อง ภาวนาด้วยความถ่อมตนสุภาพและตื้อพระเจ้านะครับด้วยความไว้วางใจ ถ่อมตนไว้วางใจวันนี้ขอพระเจ้าประทานพระพรทุกคนนะครับอาเมน